ทำไมทำไมนะคะหลายคนถึงบอกว่า อย่าไป สนใจอย่าไปคบหากับฝรั่งที่เกษียณอยู่ ในเมืองไทย นะคะ เพราะอะไร เพราะว่า อันนี้ในความคิดเห็นของป้าแก้วคนเดียวนะคะ เพราะว่าฝรั่งที่มาเกษียณอยู่ที่เมืองไทยเนี่ย หนึ่ง คือเขารู้แล้วว่าในเมืองไทยเนี่ย ผู้หญิงไทยต้องการฝรั่งนะคะผู้หญิงไทยหลายคนนะคะบางคนไม่ใช่ทุกคนนะคะต้องการที่จะแต่งงานกับฝรั่ง แล้วก็ภาษาไม่เก่งก็เลยมาคบหากับ ฝรั่งที่เกษียณอยู่ที่เมืองไทยเพราะว่าฝรั่งบางคนก็พูดภาษาไทยพอได้บ้างนะคะแล้วก็เข้าใจภาษาไทย แล้วทีนี้ ถามว่า <laughs> โอเค ถามว่า ฝรั่งกลุ่มนี้ เขาต้องการเมียเป็นตัวเป็นตนไหม มันก็แบ่งแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะหนึ่งกลุ่มผัวเอ่อเมียเผลอแล้วเจอกันนะคะก็จะมีกลุ่ม ที่แต่งงานมาอยู่เมืองไทย แล้วทีนี้ เมียเบื่อนะคะ เบื่อในความเจ้าชู้เบื่อในความเอ่อ นู่นนี่นั่นก็แยกบ้านกันอยู่นะคะแต่ก็ยังคงทะเบียนสมรสไว้อยู่นะคะเพื่อที่เขาจะได้ต่อวีซ่าในทุกๆปีนะคะ แล้วก็สองคือพวกนี้หาไปเรื่อยหาผู้หญิงไปเรื่อยนะคะหาผู้หญิงมาสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะคะถามว่าเอาจริงเอาจังอะไรไหมไม่ถามว่าเลี้ยงดูปูเสือไหมไม่นะคะ น้อยมากที่เขาจะให้เงินใช้นะคะ ป้าแก้วยกตัวอย่าง สาวไทยท่านหนึ่งนะคะพบพบกับหนุ่มหนุ่ม ใหญ่วัยเกษียณในเว็บหาคู่ที่อาศัยอยู่ในเมืองไทย แล้วทีนี้เขาอยู่พัทยา ก็อยากให้สาวเจ้าเดินทางมาหานะคะเขาบอกว่าเขาจะออก ค่าเดินทางให้นะคะผู้หญิงก็เลยบอกว่าฉันจะต้องบินมาจากจังหวัด ฉันมาที่ กรุงเทพเราก็ถึงจะนั่งแท็กซี่มาหาคุณนะคะเขาก็เลยบอกว่า เฮ้ยจังหวัดคุณฉันดูมาแล้วมีรถทัวร์จากจังหวัดคุณบินตรงเอ่อ ตรงมาที่พัทยาได้เลยเขาบอกแบบนี้นะเดี๋ยวฉันจะเอ่อโอนเงิน ค่ารถทัวร์ให้นะคะ ถ้าเป็นคุณมาถึงตรงนี้อ่ะ คุณจะไปไหมเป็นป้าแก้วป้าแก้วไม่ไป <laughs> นะคะถอย ดีกว่าไม่เอาดีกว่านะ แต่นะคะสาวท่านนี้ไปนะคะโดยเอาเพื่อนไปด้วย เอ่อ เขาบอกว่า เออถามเขาก่อนว่าฉันจะไปกับเพื่อนฉันได้ไหม เขาก็บอกได้นะคะก็ก็เลยมาแต่ฉันออกเงิน เงินค่ารถให้คุณคนเดียวของเพื่อนคุณคุณก็ออกเองเพราะว่าคุณเป็นคนพาเขามาเออ อ่ะช่างมันอย่างน้อยๆเอ่อฉันก็มีเพื่อนไปด้วยก็อุ่นใจนะคะหลังจากที่มาแล้ว นะคะ ก็ ไปหาเขาที่คอนโดที่เขาเช่าอยู่นะคะ ก็ไปเจอกันก็เป็นห้องเล็กๆนะคะมี ทำครัวเดินเข้ามาเปิดประตูเข้ามา ขวามือก็เป็นมุมครัวมุมซิงค์ล้างจานนะคะ ซ้ายมือก็เป็นห้องน้ำแล้วก็เดินเข้ามาก็จะเป็นเตียงแล้วก็จะมีระเบียงอยู่ข้างนอกนะคะเป็นห้องทีวีเอ่ออยู่อยู่ในในบริเวณเตียงนอนนะคะ ก็เป็นห้องเล็กๆสำหรับชายโสดอยู่คนเดียวก็ก็ก็น่าจะโอเคนะ ทีนี้ <coughs> หลังจากที่เจอแล้วเขากลับไม่ค่อยคุยกับ <coughs> ไม่ค่อยคุยขอไปไม่ค่อยคุยกับเธอนะคะแต่กลับคุยกับเพื่อนของเธอเพราะว่าเพื่อนของเธอเนี่ยภาษาอังกฤษคือ ค่อนข้างที่จะโอเคระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าหล่อนได้ แฟนเป็นคนต่างชาตินะคะ ก็เอาเป็นว่าฝอสนใจเพื่อนมากกว่าเธอนะคะแต่เพื่อนก็ก็แค่คุยนะคะเพื่อนก็ไม่ได้จริงจังเพราะว่าหล่อนไม่ไม่ชอบไม่สเปคผู้ชายแก่นะคะ หลังจากนั้นก็ คุยกัน เขาก็บอกแล้วเราจะนอนที่ไหนกันนี่นะคะ ก็ตกลงกันว่าเพื่อนกับ เออไม่ใช่ เธอกับฝรั่งก็นอนบนเตียงเพื่อนก็ปูที่นอนนอนข้างข้างล่างนะคะ ในเช้าวันต่อมาเพื่อนก็ขอตัวกลับไปเธอก็อยู่กับฝรั่งนะคะ เธอก็จ่ายค่ารถค่าอะไรเพื่อนเรียบร้อยนะคะเพื่อนก็กลับไปแล้วเธอก็อยู่กับฝรั่งสองคนอยู่ได้สองอาทิตย์นะคะฝรั่งก็ให้เธอกลับไป ก็เหมือน ในในระหว่างหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเขาก็พาไปกินนะคะไปกินร้านอาหารข้างทางเออเธอก็ก็ไม่อะไรนะคะเพราะว่าเขาอาจจะเป็นฝรั่งที่อยู่ที่นี่เขารู้ว่าร้านอาหารไหนอร่อยไม่อร่อย <laughs> นะคะแล้วก็จะพาไปกินเอ่อ อาหารที่เซ็นทรัลนะคะ โอเค หลังจากที่เธอกลับไปแล้วนะคะแล้วก็ก็ยังคงติดต่อคุยกันนะคะเธอก็อยากมาเซอร์ไพรส์เขา พอมา เดินทางมาก็มาเคาะประตูปรากฏว่ามีผู้หญิงมาเปิดประตูนะคะ ผู้หญิงก็เลยถามมาหาใครก็เลยบอกมาหา คนเนี้ย เขาก็เรียกเอ้ยมีผู้หญิงมาหาคุณเนี่ย บอกให้เข้ามานะคะพอเข้ามา เขาก็นั่งอยู่ระเบียงนะคะนั่งจิบเบียร์อยู่นะคะ เธอก็ตกใจเอ้าทำไมมีผู้หญิงมาอยู่ในห้องนะคะ เขาก็ถามเธอว่ามาทำไมฉันยังไม่ได้ให้เธอมานี่ เธอก็เอาแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครก็เป็นผู้หญิงเหมือนเธอไงก็ คุยกันแล้วก็มาหาฉันไง แต่ผู้หญิงคนนี้ฉันคบมาก่อนหน้าเธอ <laughs> แล้วคืนนี้เธอจะนอนไหนนะคะฝรั่งถามก็เธอก็ยังไม่มี plan นะคะฉันจะกลับมาเซอร์ไพรส์คุณ แต่คุณเซอร์ไพรส์กับฉันก็ก็นอนด้วยกันที่เนี่ยสามคนนะ แล้วก็แล้วก็มามีกิจกรรมเข้าจังหวะกันสามคนนะคะเมื่อได้ยินดังนั้น <laughs> เปิดเลยค่ะเปิดเปิดประตูออกไปไม่กลับมาอีกเลยนะคะเธอก็มาเล่าเรื่องนี้ให้ป้าแก้วฟังนะคะว่า ผู้ชายที่ ไม่ไม่ต้องการที่มีเมียเป็นตัวเป็นตนอย่างฝรั่งที่เกษียณอยู่ในไทย ไม่รู้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแต่เธอบอกว่าเธอเจอแบบเนี้ยมาสามคนแล้วนะคะที่ ที่มีผู้หญิงมาเรื่อยๆแบบเนี้ยนะคะ อันนี้ป้าแก้วก็มาเล่าสู่กันฟัง แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือผู้ชายมีเมียอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราคิดหวังว่าเราจะได้สมบัติหรือให้เขามาเลี้ยงดูเราอันนี้ไม่ได้แน่นอนนะคะคือเหมือนมารับใช้เขาอะนะคะแล้วก็มีอยู่มีกินไปวันๆนะคะอันนี้ป้าแก้วไม่ได้มาบอกว่าห้ามคบ ห้ามนั่นห้ามนี่ ไปคิดเอาเองแล้วกันนะคะการที่เราจะมีผัวสักคนหนึ่งไม่ว่าผัวคนไทยผัวฝรั่งนะคะ อย่างน้อยๆจะต้องเลี้ยงดูเราได้ระดับหนึ่งนะคะฉันทำมาหากินเองด้วยแล้วก็คุณก็ support ฉันด้วย มันก็ก็โอเคนะคะไม่ใช่ฉันหากินเองตลอดมีเรื่องมีปัญหาอะไรคุณไม่ได้ช่วยฉันเลยทำอะไรก็ไม่ได้ช่วยอะไรก็ไม่ได้อันนี้ จะเอามา ทำอะไรคะเอามาทำปุ๋ยก็ไม่ได้นะคะ <laughs> เอาละค่ะ ก็ก็มาแนะแนะนำนะคะแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยแล้วฝรั่งที่จะมา เขาจะเขา plan จะมาเกษียณอยู่เมืองไทยแบบนี้คบหาได้ไหม คบหาได้นะคะไม่มีปัญหาแต่ปัญหามันจะอยู่ที่ว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ยมันจะไปถึงจุดไหนการที่เราจะตกลงอนาคตนู่นนี่นั่นคือเราต้องเจอกันก่อนนะคะเจอกันก่อนศึกษานิสัยใจคอกันก่อนคบหากันปีสองปีนะคะ บางคนก็มาเจอกันก็แต่งงานกันเลยอย่างนี้ก็มีนะคะแล้วก็ย้ายไปอยู่ต่างประเทศ บางคู่ก็ไปกันรอดบางคู่ก็ไปกันไม่รอดนะคะเพราะว่าการศึกษา ดูใจกันเนี่ย มันสั้นนะคะ ก็ไปเรียนรู้กันเอา น้ำบ่อหน้าเลยแล้วก็ไปกันไม่รอดนะคะแต่หลายคู่นะคะคือศึกษาดูใจกันนานเหลือเกินจนเลิกลากันไป <laughs> ไปกันไม่รอดอีกนะอันนี้มันก็แล้วแต่คู่ใครคู่มันป้าแก้วแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะแล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะเลือกแบบไหนคือการที่ผู้ชายจะมาหานะคะแล้วเราก็มโนไปนู่นนี่นั่นก่อนนะคะ คือให้หยุดคิดนิดนึงมีสตินิดนึงนะคะรอให้เขามาหาก่อน ให้คบหาดูใจกันก่อน แล้วก็อย่าเพิ่งไปขอเงินเขานะคะ คือถ้าเขาจะให้ก็ก็ก็ดีนะคะ แต่อย่าไปขอเงินผู้ชายก่อน เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ชายไทยผู้ชายฝรั่ง หรือแม้แต่ตัวเราเอง เราต้องการหาความรักต้องการหาใครมา support เราไม่ใช่ต้องการใครเพื่อมาเป็นภาระเรานะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้ไปทำงานนะคะทำงานวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ แล้วก็หยุดวันเสาร์ไปทำอีกทีก็วันอาทิตย์วันจันทร์ แล้วก็หยุดอ่ะอ่าวันอังคารนี้นะคะมีนัดไปต่อเล็บอะคริลิกนะคะ เพราะว่าป้าแก้วเป็นคนเล็บไม่แข็งแรงนะคะ ฉีกง่ายนะคะ ไปแล้วค่ะ